สวัสดีค่ะ พบกันใน Asia Bookie Live Thailand ค่ะ ช่องข่าวสารที่จะพาทุกคนไปขมวดเกี่ยวกับกระแสในวงการฟุตบอลนั่นเองนะคะ เจ้าชายวิลเลียมค่ะ แล้วก็เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันนะคะ เขาได้นำเหล่าบุคคลสำคัญในแวดวงฟุตบอลค่ะ แล้วก็ สี่ ตัวแทนผู้เล่นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเข้าร่วมพิธีศพของเซอร์บ๊อบบี้ชาร์ลตันนะคะ ซึ่งครอบครัวเพื่อนแล้วก็แฟนบอลเนี่ยก็ต่างเดินทางมาร่วมไว้อาลัยกันเป็นครั้งสุดท้ายเมื่อในช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้นะคะเซอร์บ๊อบบี้ชาร์ลตันเขาได้ถึงแก่กรรมด้วยวัย แปดสิบหก ปีในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมค่ะ ซึ่งเขานะคะก็เป็นหนึ่งในนักเตะของยูไนเต็ดที่ดีที่สุดตลอดกาลค่ะ เขาลงเล่นให้กับสโมสรไปทั้งหมด เจ็ดร้อยห้าสิบ นัดนะคะ ตลอด สิบเจ็ด ปีที่ค้าแข้งให้กับทีมค่ะ แล้วก็คว้าแชมป์ยูโรเปียนคัพนะคะ แชมป์ลีกสูงสุดแล้วก็ เอฟ เอ คัพนั่นเองค่ะ และนอกจากผลงานยูไนเต็ดแล้วนะคะ เขายังเป็นส่วนสำคัญของทีมอังกฤษค่ะ ชุดที่ไปคว้าแชมป์โลกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก อีกด้วยค่ะ เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์นะคะ รองกัปตันลิเวอร์พูลค่ะ เขาได้เปิดเผยว่าเขายังคงเรียนรู้วิธีการเล่นตำแหน่ง อินเวิร์กกองกลางนะคะ กึ่งแบ็กอย่างต่อเนื่องค่ะ โดยมีตัวอย่างสำคัญนั่นก็คือจอห์นสโตนนะคะ แมนเชสเตอร์ซิตี้ ซึ่งเจ้าตัวนะคะ แจ้งเกิดจากตำแหน่งแบ็กขวาค่ะ แต่ว่าในช่วงหลังเนี่ยก็มาถูกเยอร์เกนคล็อปใช้งานแดนกลางมากขึ้นนะคะ และล่าสุดค่ะ พักเบรกทีมชาติที่จะถึงนี้นะคะ จอห์นสโตนเขาก็บาดเจ็บค่ะ เทรนก็เลยมีชื่อในตำแหน่งกองกลางอีกหนึ่งครั้งนะคะ สำหรับทำศึกยูโรรอบคัดเลือกสองนัดสุดท้ายกับมอนตา แล้วก็มาซิโดเนียค่ะ
บอลก็มีเกมก็มา เอ็ม แปดแปด Thailand ที่หนึ่งของเอเชีย ความบันเทิงครบจบในเว็บเดียว
ดิโอโก ดาโลนะคะ ได้ถอนตัวจากทีมชาติโปรตุเกสในการแข่งคัดเลือกยูโร สองนัดสุดท้ายค่ะ ด้วยเหตุผลส่วนตัวนะคะ ซึ่งสื่อเนี่ยก็คาดว่าเป็นเพราะว่าภรรยาของเขากำลังจะคลอดลูกนั่นเองค่ะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามประกาศทางการก็ยืนยันว่าดาโลเขาจะไม่มีส่วนร่วมกับโปรแกรมเบรกทีมชาติรอบที่จะถึงนี้นะคะ ซึ่งมาร์ติเนสนะคะก็ได้พูดคุยอนุญาตให้ดาโลถอนตัวแล้วค่ะ โดยเรียกเจ้ามาริโอตัวริมเส้นจากปอร์โต้นะคะมาติดทีมชาติแทนค่ะ ลุ้นประเดิมทีมชาติชุดใหญ่เป็นครั้งแรกนั่นเองค่ะ เยอร์เกนคล็อปนะคะ เขาได้ออกมาตำหนิการจัดการโปรแกรมการแข่งขันของพรีเมียร์ลีกอีกครั้งค่ะ หลังจากที่วางให้เกมบิ๊กแมตช์ปะทะแมนเชสเตอร์ซิตี้เกิดขึ้นหลังจากที่พักเบรกทีมชาตินะคะ ซึ่งเกมดังกล่าวเนี่ยจะถูกจัดขึ้นให้มีขึ้นในเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีหรือว่าตอนเที่ยงครึ่งนะคะ ของวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนค่ะ ซึ่งจะเกิดขึ้นหลังเกมทีมชาติไม่ถึง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะคะ มันก็เลยจะส่งผลกระทบอย่างมากให้กับเหล่านักเตะที่เขาเดินทางไปช่วยชาติที่อเมริกาใต้นั่นเองค่ะ โดยเฉพาะเกิดขึ้นหลังเกมอาร์เจนตินาพบกับบราซิลอีกด้วยนะคะ และนอกจากนี้ค่ะเขาก็บอกอีกว่าสุดท้ายแล้วนะคะ การตัดสินใจทำแบบนี้ส่งผลเสียต่อพรีเมียร์ลีกมากกว่าผลดีค่ะ เนื่องจากผู้เล่นนะคะ อาจจะมีอาการล้าค่ะ แล้วก็ไม่สามารถทำผลงานได้ดีนั่นเองค่ะ และข่าวสุดท้ายค่ะ รายงานข่าวจากฟาบริซิโอ โรมาโนเปิดเผยว่าบียาร์เรอัลค่ะ บรรลุข้อตกลงกับมาเซลิโนเตรียมแต่งตั้งเป็นกุนซือคนใหม่แทนที่ปาเชต้านะคะ ที่เพิ่งจะปลดพ้นตำแหน่งไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วค่ะ และการกลับมาของเขานะคะ จะเป็นการหวนมาร่วมงานกับบียาร์เรอัลอีกครั้งค่ะ หลังจากที่เขาเคยทำงานที่นี่มาแล้วเมื่อ เจ็ด ปีก่อนนะคะ ซึ่งมาเซลิโนค่ะ เขาเพิ่งว่างงานหลังจากตัดสินใจแยกทางกันกับโอลิมปิกมาร์เซย์นะคะ เมื่อปลายเดือนกันยาที่ผ่านมานั่นเองนะคะ หลังทำทีมไปแค่ เจ็ด นัดเท่านั้นค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข่าวที่แนทนำมาเสนอในวันนี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบแล้วก็ถูกใจกันอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับ Asia Bookie Live Thailand ด้วยนะคะ วันนี้แนทต้องไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ